สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องสวัสดีครับ วันนี้ก็ เอามันมาให้วัวนะครับวันนี้เป็นมันบดอาหารเย็นวัว เป็นมันหมักยีสต์มันบดหมักยีสต์ ครับ เพิ่งได้มาใหม่เลยครับรอบนี้รอบใหม่ วัวกินดีครับ กินแล้วอ้วนทุกตัว นี่ครับ พาไปดู อันนี้เราผสมกับลำนะครับ มันหมักยีสต์ผสมกับลำ ครับ นี่ครับ มันหมักยีสต์ผสมกับลำ วัวกินดีมากครับ ช่วงระหว่างที่รอหญ้าเกิดนะครับ เกษตรกรเริ่มต้นใหม่อย่างเราก็ต้อง ช่วงแรกๆจะลำบากหน่อยนะครับ นะครับ มันหมักยีสต์ วัวกินครับ อ้วนมากครับอ้วนทุกตัว ส่วนนั้นก็จะเป็นหญ้าอีกฝั่งที่เราปลูกไว้วันนั้น ตอนนี้เริ่มนะครับอีกประมาณเดือนกว่าครับถึงตัด ได้ตัดมาบดได้ วันนี้ก็ให้มันหมักยีสต์กับลำไปก่อน ครับพาไปดูบรรยากาศตอนเย็น ให้แต่ตอนเย็นครับตอนเช้าเราไม่ได้ให้ ครับ บรรยากาศ ครับก่อนกลับเราก็จะ จุดไฟไล่ยุงครับ เพราะว่า ฟาร์มเราจะอยู่ในป่า ครับค่อยๆเป็นค่อยๆไปครับสำหรับมือใหม่ นี่ก็เพิ่งเริ่มต้นเองครับได้แบบปีกว่า ยังอะไรก็ยังไม่เข้าที่ครับเพิ่งปลูกหญ้าครับ สู้ไปด้วยกันครับเศรษฐกิจแบบนี้ ครับให้ดูบรรยากาศรอบๆเหมือนเดิม นะครับ กลางทุ่งนาเลยครับ อันนี้ก็จะ หญ้าที่เราปลูกไว้ครับเป็นหญ้า นรกจักรพรรดิ ครับสำหรับ คนที่ชอบ ก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับเดี๋ยวจะมาลงคลิปใหม่ๆให้ ชมอีกขอบคุณครับ